สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวมาอัปเดต รีวิวผลิตภัณฑ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนทางใบนะคะ แล้วก็ ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามนะคะ วันนี้ดาวได้จัดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ ที่ได้ส่งผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจ ได้สั่งฮอร์โมนทางใบ แล้วก็ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามมานะคะ ต้นต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามครั้งนี้ส่งเป็นรอบที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับฮอร์โมนทางใบก็รอบที่สี่ สำหรับวันนี้ดาวก็มาขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามา ให้ความไว้วางใจได้สั่งฮอร์โมนทางใบไปใช้นะคะ แล้วก็ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามไปปลูกนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้โทรแล้วก็ทักไลน์เข้ามาสั่งผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้ดาวจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งที่ห้าแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่าน แล้วก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมที่ต้องการฮอร์โมนทางใบก็ทักโทรมาหาดาวได้นะคะ เบอร์หน้าจอที่ดาวขึ้นไว้นะคะอ่าแล้วก็สำหรับทุกๆท่านที่ต้องการต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามก็ทักโทรมาหาดาวได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมในช่องเกษตร เกษตรกรยุคใหม่ของดาวนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้ดาวตลอดนะคะ ทุกๆวันนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม เพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการไว้วางใจจริงๆค่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาขอบคุณแล้วก็มาอัปเดต ลงให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ได้ รับชมนะคะว่าสำหรับวันนี้ได้จัดส่งของเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกการไว้วางใจ แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวดาวจะพยายามทำคลิปที่มีสาระนะคะ คลิปที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ จะได้ ชมแล้วจะได้เผื่อจะเอาไปใช้นะคะ เผื่อจะได้เอาไปใช้ ที่ดาวได้ลงคลิปไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ